โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Super Animal Royale ครับผม ก็เกมนี้เป็นเกมแนวเอ่อ Battle Royale นะครับผมที่จะให้สัตว์นะครับผมสัตว์นะฮะทุกแทบทุกชนิดเลยนะครับผมมาห้ำหั่นกันนะครับผมในเอ่อ สมรภูมิรบนะครับผมก็จะมีทุกสรรพสัตว์เลยนะครับผมกาโอเรนเจอร์นะฮะโอเค ในโหมดส่วนตรงนี้ก็จะมีแบบเอ่อ ให้เลือกนะครับผมว่าเราจะเป็นตัวอะไรนะครับผมตอนนี้มีให้เลือกสี่ตัวนะครับผมมี Super Fox นะครับผม แล้วก็ Super Bear School Cat เท่เป็นบ้า Super Tiger นะครับผม เดี๋ยว เล่นไปเสือป่าแล้วกันเล่นไปเสือสมิงแล้วกันนะ ก็ในโหมดก็จะมีให้เลือกตอนนี้ก็จะมีสี่โหมดนะครับผมแต่โหมดนี้มีจำกัดเวลานะครับผมว่าหมดเดือนไหนนะครับ ก็จะมี solo duo squad นะครับผมเดี๋ยว ลองโซโล่แล้วก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ อยู่ในหน้าล็อบบี้กันนะครับผมนี่ก็จะมีสรรพสัตว์แทบแบบทุกตัวเลยนะครับผมมีทั้งหมาแมวเสือจิ้งจกไม่มีหมดนะครับผม ยกเว้นเชี่ยครับผมเฮ้ย เฮ้ย lightsaber ตื่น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 โตโตโต
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็มีนกกระยางนะครับผมจะเป็นนกกระยางนะครับผมที่ส่งเราลง map นะลงไหนดีวะเฮ้ย หน้าลงเป็นบ้าตรงนี้ไปเลยไปเลยละกันถึงแล้วครับ landing landing แบบสวยงามเฮ้ยจ้าเฮ้ยลื่นลื่นเฮ้ยมันมันลื่นด้วย นี่มันมีนี่นะครับผม hamster ball ครับผมนี่อยู่เฮ้ยคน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 ชิบหายแล้วชิบหายเลย เฮ้ยชอตต่อมาเตะชอตต่อมาเตะขอเวลานอกขอเวลานอกเดี๋ยว เอาหัว กูมีธนู เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยหลบหลบแบบดิจิตอลนี่นะชิเน่ ชิเน่ มึงเอาเหรอมึงเหรอมึงเอาเหรอกูคมนะเว้ยกูคมนะเว้ย ไปไหนแล้ววะเอ้ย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 ชิบหายแล้ว ตายแน่เอ๊ะ เอ๊ะ เยเมโร วิวิมียามียาพอดีแดกแดกโดบโดบ
Uh.
มากูพร้อมละเมื่อกี้มึงทำอะไรกูไว้อยู่ไหนแล้ววะอยู่ไหนแล้ว วงบีบแล้วเด้อวงบีบแล้วจ้ากูอยู่นอกวงนี่หว่าไปเลยเสือสมิง เฮ้ยโอ้โห hamster ball ไปเลยแมกนัมเข้าวงไปเลย เฮ้ยคนคนคนชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ยอย่าไปรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเวลานอกเอ้ยชตมาเตโอ้ยโอ้ยพิษโอ้ยโอ้ยกูตายห่า ตายห่าแน่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ sniper มึงเจอ sniper American sniper อยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ยวงบีบแล้วโอ้โหโอ้ บีบบีบบีบโคตรเร็ว ตั้งตัวตั้งตัวไม่ทันอุ้ยเหลือเหลือสิบแล้วครับเหลือสิบคนแล้ว มีโอกาสแชมป์มากครับผมเฮ้ยคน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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่จะไม่จะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็จะตายแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยคนคนชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยลบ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  อ่า อ่า แดกก่อนโดบก่อนโดบยาก่อนเออเฮ้ยปืนทองเปล่าปืนทองก็เปล่าเอ้ยคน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  เฮ้ยไม่ใช่คนแต่เป็นสัตว์พูดผิดมันคือสัตว์ เกมนี้ไม่ใช่คนยิงนะครับผมจะเป็นสัตว์ยิงโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เฮ้ยวงบีบแล้วโอ้ยจ้าตายตายกูตายกูตายหากูตายกูตาย เฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ฮ่า รนไปนิด ต่อไปจะเป็นโหมด Saw versus Rebellion นะครับผมอ๋อนี่ครับผมมันย่อมาจาก Super Animal World นะครับผมอ๋ออย่างนี้นี่เองสามสอง versus สามสองกันเลย น่าสนใจเป็นบ้าเทเลยละกัน โหมดนี้ใส่หมวกกันน็อกด้วยครับผม หมวกกันน็อกสงครามโลก มาแล้วครับผมมาแล้วครับนกกระยางมาส่งนะครับ นกกระยางหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลงไหนเพื่อนโอ๊ยเพื่อนติ๊กแล้วโอเคเพื่อน let's go let's go เลย นายไปไหนเราไปนั่นโอ้ย พวกเราหมดเลยเหรอวะ แก๊งสุสุรันวะเนี่ยเตอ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 มาแล้วจ้า เก็บเกาะก่อนเลยนี่ คาคาตานะไม่ได้ใช้เลยถือเอาลุกเฉยถือเอาลุกเฉยๆครับผม มีกล้วย กล้วยทำอะไรได้วะ ระเบิดเหรอเฮ้ย ระเบิดระเบิดบานาน่า ระเบิดกล้วย ไหนลองลองดิ ฮะ ลื่นเหรอ ลื่นเหรอ เออ เฮ้ยลื่นจริงๆด้วย เฮ้ย snipe คนซุ่มยิงก็มา American sniper อีกแล้วนะ แต่ตอนนี้กูกูหาเพื่อนไม่เจอเพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อน squad เดียวเอ้า <laughs> เอามึงไปลงนู่นน่ะมึงติ๊กนี่แต่มึงลงนู่น What the fuck ชิบหายแล้วครับผม จากมีเพื่อนกูโซโล่แล้ว
Five hours later.
โอ้โหอยู่เต็มไปหมดสรรพสัตว์เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมามันบุกมันบุกมันบุก นี่ช็อตกาวะช็อตกราว ชิเน่ ตายซะ ทำเพื่อนกูเหรอ reload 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 อยู่นี่นี่โอ้โหเจ็บดิเจ็บไปดิกูเจ็บนะดิ เพื่อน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 ล้มเพื่อนล้มชุบชุบเพื่อนชุบเพื่อน support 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 เอาเพื่อนดีกว่าชี้กูยิงเพื่อนตัวเองนี่แตกไปดิแตกไปดิกูยังไม่ได้ทำทำหาเลยโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ต้องยึดธงใช่ไหมยึดจุด A จุด B จุด C โอ้ช่างแม่งก่อนแล้วกันยิงแม่งก่อนแล้วกันตอนนี้ American sniper American sniper American sniper เอาเหรอเอาเหรอมึงเอาเหรอ อุ้ยโอ้โห ยาฮูกูไปแล้วจ้า เจ็บเจ็บเจ็บชิบหาย เอาเพื่อนเพื่อนแตก หายแล้ว เฮ้ยเราสูญเสียมากเกินไป ตอนนี้ยี่สิบฝั่งยี่สิบยี่สิบโอ้ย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 เพื่อนช่วยกูช่วยกูโอ้ยขอเวลานอกเออชอตโตมัตเตชอตโตมัตเต เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยู่นู่นโอ้มันจะคิวกูแล้วเพื่อน ช่วยกูก่อนกูคานหนีละกูคานหนีละ โอ้ยโอ้ยเพื่อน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 ช่วยกูช่วยกูขอร้องขอร้องขอร้อง ทุกคนเอ้ยเพื่อนมาช่วยครับสมทบกองสมทบ กัมปะเจคือจะไซทุกคน สู้มัน ซับโอ้ย support กูก่อน support กูก่อนเออ เออมีแต่ shotgun ไม่มีปืนกลอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้โห no ยังไม่รอด What the fuck? โอเคครับผมสำหรับเกม Super Animal Royale นะครับผมสามารถโหลดฟรีได้ที่ Steam นะครับผมไปหาโหลดได้เลยนะครับผมเป็นเกมฟรีนะฮะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ